เก่ามานี่ดิเด็กเก่าเด็กเก่ามานี่ดิ
พี่ต๊อดไม่ใช่
มึงยืนเรียงกันดิมึงยืนเรียงกันดิมึงยืนเรียงกันเลยมึงยืนเรียงกันเลยไอ้ตอนมายืนข้างหน้าไอ้ตอนมายืนข้างหน้าไอ้ตอนมายืนข้างหน้าไอ้ตีมายืนข้างหน้าไอ้ตอนไก่ตีมายืนข้างหน้าไอ้ตอนไก่ตีมายืนข้างหน้า
ให้พี่ต๊อดเช็คด้วย
ถอดหน้ากากด้วยถอดหน้า
ถอดหน้ากากด้วยถอดหน้ากากด้วย
ถอดหน้ากากหน่อย
ไอ้ตอนมายืนข้างหน้าสี่สัตว์ ไอ้เวทมาด้วยไอ้เวทออกมา
ยืนด้วยกันครับยืนด้วยกัน
มึงควักอาวุธที่สูงที่สุดในตัวมึงดิ
อันนี้แหละ
ที่อะไรสูงสุดวะของกู
ไอชิโร่เข้ามาไอชิโร่เข้ามาไอชิโร่เข้ามา
ทุกอันอ่ะ
ไอจิ๋วเข้ามาไอจิ๋วเข้ามาจิ๋วเข้ามามาตินเข้ามา
เดกเกอร์สูงกว่า
ไอ มาวินเข้ามามาวินมาวินมาตรงนี้ มาวินเข้ามา เข้ามา
เห็นปลายไม้เว้ยอันนี้น่ามีคนถือ
ไอปื๊ดมาไอปื๊ดมา ไอซอไอซอออกมาไอซอออกมา กูไล่เช็คพวก นี้ก่อนไอสัตว์
ไอเนิร์ดมา
ลุง
ไม่ใช่มึง
ไอแฟงมันควักแล้วมันก็ ลีมาหาลุงมันอยากให้ลุงเรียกกันอ่ะ
ไอยอดเข้าไปยอดเข้าไป แล้วไอเฮียนี่ใครเนี่ย
ผม
ไอเต๋ยเข้าไป ไอพวกนี้ขยันเดี๋ยวกูขอดูหน้าไอพวกขี้เกียจก่อนไอสัตว์ มันมีพวกขี้เกียจอยู่ด้วยนะไอเฮียแล้วเกาะไม่ครบเอ้ยไอจิ๋วใครเกาะน้อยสุดวะ
มีของตี
ไม่คนเก่าครับ คนเก่าสกอตติส260ตัวเมื่อกี้ผมให้
ไม่ไอ้กอตติกูให้มันทำแล้วให้ภารกิจไปทำแล้วใครอีก
เหลือก็พอๆกันครับ300บวก
พี่กอตติสมี dagger แต่เล่น
แบ่งกันหน้าตู้เลย
ผมมีหลักฐานด้วย
ปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ย
นั่นไง
เล่นอย่างโง่มึงอย่าเล่นโง่เว้ยคือไม้มึงสู้เขาไม่ได้มึงเล่นเอามีดไปจิ้มดีกว่าไอ้เหี้ย
นั่นนะ
เล่นควายจัดไอ้เหี้ยมึงยังเล่นกระจอกอยู่เลย
วันนั้นขับรถ
ไอ้เนิร์ดมีอะไรเนี่ยมึงมีอะไรเนี่ย
ครับมีปืน ครับ
ไอ้บ๊อบเข้าไปไอ้บ๊อบเข้าไป ปืนบอกอะไร
ห้า
บวกห้า ไม่ tier สูงสุดของมึงใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยสูงสุดในตัวแล้ว
เอามึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปไอ้ปาร์คมีอะไร
ปาผมขึ้นเพิ่งขึ้นปืน S เองครับ
ใครขึ้นให้มึง
ขึ้นเองครับ
เฮ้ยเข้าไปเลยเยี่ยมเยี่ยม ไอ้เหี้ยนี้ไม่มีอะไรขยับถูกต้องไหม
อ่ะมีปืนบวก6ครับผมตีเอง
งั้นมึงอ่ะปืนบวก8เอ้ยบวก7มึงปืนบวก7ไปเข้าไปเอ้ยมึงจำไว้ด้วยปืนบวก7
แฟงบวก7ผมจำให้ครับ
ลุงเรียกเพื่อนผมเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ
ใคร
ยืนเหงาไอออนครับลุง
อ๋อไอออนไอออนมาเข้ามาออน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 เข้ามา อะไรเนี่ยอะไรไม้บวกอะไร
ไม้7
ไม้7ขึ้น8ไปขึ้น8ใน5วันเนี่ยเข้าไป ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไร
ไม้8ครับลุง
ไม้8มึงเข้าไป แล้วนี่ใครถอดหน้ากากดิ
ผมสุดทุกอันครับ
ต่อไปไอ้พัดลืมเลยไปเข้าไป ไอ้พัดเข้าไปไอ้เป๊ปเข้าไป ไอ้นี่ใครเนี่ย
เจ้าที่
ไอ้เจ้าที่มีอะไร
ยิงหนับ5ไม้8
โอ้ยเข้าไปเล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 ย ไอ้เหี้ยนี่ล่ะ
สนับ5 dagger แล้วก็ปืน7ครับ
โอ้ย
แต่มันเยอะ
ไอ้นี่8 8เข้าไป8
มี dagger แต่มันเล่นไม้นะ
แล้วมึงแล้วต่อไปนี้มึงไปเอาไม้เก็บตู้มึงเอาไม้เก็บตู้ story หน้าด้วยมึงเอาไม้เก็บตู้เลยสัตว์
เอาลุงไม้1 DG
อวยอย่างโง่
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติ
อะไร อะไร
กูเห็นมึงซ้อมมาทั้ง
มาเชบอก
อยู่บนพาหนะ
โอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลยเก่งแล้วนี่ไง
แต่พี่การไม่ค่อยอุ้มศพนะ
มึงมีอะไร
มีหลักฐานด้วย
ไม้โบห้ากับปากฉลาม
แล้วกูให้มึงทำอะไร
ทำปืนดำ
เข้าไป แล้วมึงเนี่ยตัวโง่เลย
ไม้มีผมมีไม้บวก5 dagger แล้วก็ปืนบวก6ครับ
เฮ้ยมึงว่าไอ้เหี้ยนี่มันต้องขึ้นอะไรดีวะมึงตอบกูดิ
ไม้แปด
ไม้แปดไปไม้แปดไปเข้าไปเลย5 วันเนี่ยไอ้เหี้ยไปไม้แปด
บวกห้ากับปากหลาม
จำไว้ด้วยนะพี่จิ๋วจำไว้ด้วยนะ
บวกห้ากับมีปืนดำยัง
ลุงบอกให้ขึ้นปืนดำครับ
ไปเข้าไป
ลุงบอก
ดำนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเวลามาเอ้ยผมไม่มีปืนพี่เอาเลยโคตรปัญญาอ่อนไหนไอ้เหี้ยแล้วมึงใครเนี่ย
มีใครมีกาแฟ
มาโค
แล้วก็ไม้
มึงเข้าไปไอ้นี่เด็กดี อันนี้กูให้มึงทำอะไร
บวกห้าครับ
เข้าไป
ปืนบวกห้า
ปืนบวกห้าไอ้ซันนี่ไอ้แท็กเหรอ
ครับพี่
เข้าไปเลยไอ้ไหนเข้าไป
ไอ้แท็กเคสสุดท้าย
ไอ้เบลลี่เข้าไปครบไปไม่มีอะไรละจำไว้ด้วยนะไอ้สัตว์จดไว้นะไอ้จิ๋ว
เดี๋ยวผมจดตอน
เบลลี่เอารถมาดิเบลลี่
ลุงครับมีสองคนที่ขยันมากเลย
ขยันไง
ใครวะ
ไอ้ล้นไง
ไอ้ป้าไก่นายครับ
โอ้โห
ก็เด็กดีไงมันเด็กดีไงมันเด็กดีไง
ขยันมากครับสองคนนี้
ขอบคุณครับพี่จิ๋ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วคุณแฟรงค์ไม่ได้ขยันเลยเหรอคุณแฟรงค์
แล้ววันพรุ่งนี้ต้องมาพรุ่งนี้ airdrop กิจกรรมต้องมาทุกอย่างนะไอ้เหี้ยใครขาดไล่เช็คชื่อนะไอ้สัตว์พรุ่งนี้ไม่ขาดกิจกรรม
หยุดวันไหน
วันที่27สี่สัตว์25อยู่เลยมันจะเริ่มหยุดเลยไงไม่ใช่พรุ่งนี้มาต่อแพ้แล้วไอ้เหี้ยเจียมตัวบ้างไอ้พวกขี้แพ้ไอ้เหี้ย
หัวโล้นใครอ่ะหัวโล้นใคร
ไว้ไม่ต้องด่าไม่ต้องให้พวกมันมาด่าไอ้เหี้ยพวกมึงด่ากันเองนะไอ้สัตว์พวกขี้แพ้ไอ้เหี้ย
ลุงครับลุงครับอย่างนั้นเน้นกิจกรรมแลกเงินหน่อยครับเงินแดงจะได้ไปให้พวก
ก็เนี่ยก็เล่นไงก็อยู่ถึงจนกิจกรรมเลย
ไม่ค่อยมีใครแลกครับ
พูดไปครับพี่ปื้
เดี๋ยวเมื่อวานก่อนจะได้นอน
พอพูดแลกเงินปุ๊บเห็นแบบยืนกระหลาดกันไม่ขึ้นรถเลย
ขยันมาก
จริงพี่จริงพี่ปืน
เมื่อวานเล่นแรกก็แดงก่อนจะได้นอนได้กรอบนิดเดียว
จริงจริงจริง
เมื่อกี้ลุงสั่งใครอ่ะมาแยกมาหาพี่เลยพี่จะจดมา
ไปไอ้เหี้ยเนี่ยไปกับตีนไป
ลุงครับล้นมานะครับเนี่ย
ไหนร้อน
กับไอ้หัวม่วงครับเนี่ย
อ๋ออะไรนะครับ
อะไรพูดอะไรวะมันพูดอะไร
มึงมีอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ยมึงมีอะไรบ้าง
ผมมีการ์ดนางฟ้าครับแล้วก็
แล้วมึงมีอะไร
แล้วก็หน้ากากครับ
ไม่ไอเนี่ยมึงมีอะไรเนี่ย
มาเล่น
ครับมีมากลามครับ
ปากหลามงั้นมึงไปขึ้นไม้ห้าฉลามหนึ่งปืน S1 เหมือนกันเลยสองคน
โอ้โห
แต่ต้องถามก่อนว่ามึงอ่ะอยากอยู่ตรงนี้ไหมถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไรไม่ว่า แต่ถ้าอยากอยู่เนี่ยสองอันนี้มาเข้ามาได้เลย แล้วแต่พวกมึงนะ
ปากฉลามควีนเอส
ถ้ามึงอยากอยู่ตรงนี้กับพวกกูอ่ะ
มึงบอกกันไปเลยบอกกันไปเลย
ผมไม่ว่างครับแต่คนหัวโล้นว่าง
โอเคมันไม่ว่าง
ผมตามเฮียครับลุง
เฮียไหนมึง
อะไร
อะไร
พูดอะไรวะ
ตามเฮียไหนครับ
ตามเฮียไหน
เวทครับ
ฮะ
เฮียไหนครับล้น
เฮียไหนล้น
ตามเฮียเวทครับ
โอ้โหเล่นตามโลนี่หว่า โอ้ โอเค เสียง
ก็มึงก็ลองคุยกับเฮียมึงว่ามึงจะเอาไง ถ้ามึงอยากเข้ามึงก็ไปทำไอ้นี่มาที่กูบอกสามอย่าง
พร้อม
ฮะ
ครับมันบอก
ไอเวทมึงน่าจะคุยกับมันรู้เรื่องคนเดียวอ่ะมึงคุยมัน
มันเวลามันรีบพูดอย่างนี้
ไอแฟงมึงอ่ะแฟงเอาไอแฟงไอพัดมึงคุยดิมึงคุยดิไอแฟง
อ่ะโอเคก็คือจะอยู่เนาะล้นเนาะแล้วแต่เฮียเวทเนาะเฮียเวทอยู่ก็ล้นก็จะอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เออ
ลุงแต่ว่าผมสื่อสารไม่ได้นะอย่างเงี้ยลุง
แล้วลุงได้ถึงเฮียไหมเนี่ย
เฮ้ยมือดีมันมือดีมันอุ้มเก่งมันอุ้มเก่ง
มันมีอะไรกับผมอ่ะไอหัวแดงอ่ะ
อ้าวใจเย็นพี่ชายพี่เองพี่ชายพี่เองโดน
อ๋อ
เอาพี่ชายเฮียพี่ชายเฮีย
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียแค่งงเฉยๆว่าเวลาโดนไล่อะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดได้ไหมเนี่ย
ไม่อะโดนขอเสียงตอนที่เองคุมแก๊งตอนที่พวกเฮียไม่อยู่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ แต่ผมไม่มีแว่นเนาะเฮีย
ไอ้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
มึงหันหลังก็ได้หันหลังก็ได้อะ
ตอนแบบพอ
ไอ้หลุยไอ้หลุยอยู่ไหนวะไอ้หลุยอะไอ้หลุย
ว่าไงหัวแดงไอ้น้อง
อ๋อรู้เรื่องครับรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วรู้ว่าอะไรวะ
เอ้ย
อันนี้ผมจริงจัง
พอแล้วพี่ขอพี่ขอพี่ขอ
หลุยอยู่ไหมหลุย
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกเด็กใหม่ก็ หรือว่าเด็กเก่าฝีมือไม่ดีทำผลงานไม่ดีโดนออกนะไอสัตว์กูบอกให้ นี่มีคนเข้ามาแทนหนึ่งคนแล้วนะจิ้มสล็อตพวกมึงออกเลยนะถ้ามึงห่วงสล็อตมึงก็ต้องทำดี
ไอ้โล้นนะ
ๆใช่
นะ รอเข้า ไม่ได้
ไปแยกย้ายทำของไปแยกย้ายทำของไป
ถ้าไปพวกนั้นให้ deadline วันไหนวะ
เนิร์ด
deadline ถึงวันที่หนึ่ง
ไปฟาร์มเร็ว
โอเคได้ครับ
ถึงวันที่หนึ่ง
ไปที่เด็กกันเหมือนเดิม
โปรเร็วก่อนเนิร์ด
ไปตีวงหนึ่งเลยไปตีวงหนึ่ง
บ้านแล้วนะ
เออมา
ไอ้ที่ต้อง
ทะเบียนอะไรทะเบียนอะไร
เตียงนอนนะ
บีบีบีครับตีสองมีใครเล่นไหมครับ
เล่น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 
ว่ามีผมมีพี่เป๊ป
ปาร์คอยู่ไหนปาร์คเอากล่องมาคืนเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยไม่ใช่ครับซื้อไว้ครับ
เวลามันบัฟมึงอะมึงบอกไปเลยไอ้พวกเด็กน้อยเล่น20ใบอะไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปจูนใหม่
ไอ้เหี้ยเรามี protect นะ
ต้องดูอ่ะอีกคน
ถ้ามันมาต่อยมันเราถ่ายรูปได้ป่ะหรือว่าต่อยมันทะลุ protect
ต่อยแม่น้ำครับลงต่อยหมัดเปล่าแม่น้ำ
ใช่เหรอ เฮียหลุดจัด
ไม่น้ำ
ถ้าต่อยอยู่แล้วมีทีซีมายืนฟังอ่ะอันนี้ได้นะ
ใช่ใช่เหมือนเมื่อวานนะที่ผมทำ
ก็เนี่ย7 วันเอาเงี้ยคือ protect หมดล่อแม่งเลยนะโอเคป่ะเนี่ยคือ protect หมดล่อแม่งเลยไม่สน
ได้ เลยแล้วคนที่ลุงให้ทำต้อง7 วันนะต้องทำนะ
ไอตอนมึงก็จำไว้บทเรียนไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
ครับผม
อยู่ไหนพี่
มีอาหารปะวะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวรอเล่นอะไรต่อปะเต๋
ลุงครับ
ว่าไง
ถ้า7 วัน
ผมเหรอ
บวก5จะเป็นไงครับ
มึงทำไม่ได้ก่อนมึงโชว์ก่อนมึงโชว์ก่อน
บวก1ผมตีไป50 ทีแล้ว
ก็โชว์ก่อนก็บอกว่าโชว์ก่อนกูไม่รู้เป็นไงแต่ว่ามึงต้องทำก่อน
มีรถแรงเกิน2,000ไหมครับขอยืมคันหนึ่ง
อ่ะแล้วมึงจะมาคืนกูทำไมเนี่ยมึงเอาไปใช้ก่อนดิวิน
ได้ครับ ผมเห็นพี่ไม่มีรถอ่ะ